มุกเน้นเอาใจนักศึกษาจบใหม่ที่เพิ่งเริ่มเข้าทำงาน หรือว่าคุณผู้หญิงสุภาพสตรีหรือว่าแม่บ้านทั้งหลายนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์คันแรก หรือว่ารถอีโคคาร์คันเล็กๆนะคะ ไว้ใช้ไปทำงานไปตลาดหรือว่าไปรับส่งลูกนะคะ หรือคุณผู้ชมนะคะที่กำลังประสบปัญหารถติดเปลืองน้ำมันรถหาที่จอดไม่ได้หาที่จอดยาก มุกแนะนำเป็นคันนี้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมุกนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีสำหรับคลิปนี้นะคะ มุกเน้นเอาใจนักศึกษาจบใหม่ที่เพิ่งเริ่มเข้าทำงาน หรือว่าคุณผู้หญิงสุภาพสตรีหรือว่าแม่บ้านทั้งหลายนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์คันแรก หรือว่ารถอีโคคาร์คันเล็กๆนะคะ ไว้ใช้ไปทำงานไปตลาดหรือว่าไปรับส่งลูกนะคะ หรือคุณผู้ชมนะคะที่กำลังประสบปัญหารถติดเปลืองน้ำมันรถหาที่จอดไม่ได้หาที่จอดยาก มุกแนะนำเป็นคันนี้เลย MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLS นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2013 นะคะ ต้องบอกเลยว่า คันนี้ราคา 259,000 บาท 259,000 บาทนะคะ ตอนนั้นรถใหม่อยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาท ถือว่าประหยัดจากรถใหม่ไป 200,000 กว่าบาทเลยทีเดียว และต้องบอกอีกเลยว่าคันนี้เป็นรถมือเดียว รถบ้านผู้หญิงขับนะคะ เขาใช้ดูแลรักษาดีมาก แล้วก็ใช้งานน้อยมาก เดี๋ยวมุกพาไปชมห้องเครื่องกันก่อนเลย โอเค MITSUBISHI MIRAGE เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.2 ลิตร 78 แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้ขับขี่ด้วยนะคะ แผ่นมอก.นะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบ สีแต้มเดิมนะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบเลย เดี๋ยวมาดูกันที่ล้อนะคะ เปลี่ยนแม็กใหม่นะคะ สีเข้ากับตัวรถ ขอบยาง 15 นิ้วนะคะ เปลี่ยนใหม่สีเส้นปี 2022 เดี๋ยวไปดูห้องคนขับกัน ภายในนะคะ เบาะ คอนโซล หัวเกียร์ หรือว่าพวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยแตกเลย ถึงจะเป็นรถอายุใช้งาน 10 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าสภาพนี่ก็ยังสวยกริบ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลย มีจอทัชสกรีนนะคะ มีบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธได้ ดูวิทยุได้นะคะ เดี๋ยวซูมดูเลขไมล์เลยค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 128,148 กิโลเมตรตีเป็น 10 ปีนะคะ ก็ประมาณปีละ 12,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ถือว่าใช้งานน้อยนะคะ เดี๋ยวดูห้องโดยสาร โอเคค่ะ คันนี้นะคะถึงภายนอกเขาจะดูคันเล็กนะคะ แต่ว่าภายในคือกว้างขวางมากและดูที่เบาะนะคะ ก็คือแบบว่าไม่มีรอยแตกเลยใช้งานได้ยาวๆ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากจริง ภายในห้องเก็บของนะคะ ก็เก็บของได้จุใจเลยค่ะ เก็บได้เยอะมาก อุปกรณ์แม่แรงนะคะยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ เบาะนี่ถ้าต้องการเก็บของเพิ่มอีกก็สามารถพับลงได้ อย่างที่มุกบอกนะคะว่าคันนี้ได้อะไรบ้างนะคะ คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวเลย เป็นรถมือเดียว ผู้หญิงขับนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมาก ใช้งานน้อยนะคะ เปลี่ยนแม็ก สีเข้ากับตัวรถ ยางใหม่สีเส้นปี 2022 นะคะ แล้วก็เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,600 บาท 84 งวดนะคะ 4,600 บาท 84 งวดเท่านั้นนะคะ ก็ซื้อรถกับมงคลนะคะ เอกสารครบอนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะคะถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมุกเลยได้ที่เบอร์ 062-642-9451 062-642-9451 เบอร์นี้ add แล้วขึ้นไลน์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้มุกด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ